สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเดี๋ยวยายหัดสิพารอไปสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะว่าเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใดราคาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวยายหัดสิพาไปรอชมบรรยากาศ เราแล้วก็ไปกันเลยจ้าอ่าเปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
จ้านแม่นี่เปิดหมื่นเก้าค่ะ
แม่นี่เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันเนาะ
ค่ะ
พี่น้องสูงเด้
ไอ้แม่แยกลูกแรกค่ะ
เป็นเป็นแม่แยกลูกเนาะ
ลูกเพิ่นตัวเทิกหนูขายออกไป
โอ้สักก็ได้ลูกแรก
แม่นค่ะ
นี่พี่น้องเขาก็ได้ลูกแรกว่าซั่นลูกลูกได้ตัวหนึงเป็นแม่แยกลูกมาเด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่พี่น้องนี่ความสูงเพิ่นแม่หัดวัดด้วยสายตาเด้อหน้าตา สวยอยู่พี่น้องสดๆอยู่หน้าตาสดใสดีห้างลากดินเลยเด้อพี่น้องและแม่นี่เด้สะ
แม่นี่ แม่กับลูกเพิ่นเปิดไว้สามสิบสอง
โอ้แม่ลูกอืมแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้สามหมื่นสองพัน
แม่นค่ะ แม่เพิ่นกระทับแล้ว
แม่กระทับแล้วผ่านรอบแล้วไปคะนี่
จังว่าเพิ่นว่าทับเพิ่นว่าประมาณสองเดือนบ่
อ๋อ
สองเดือนผ่านแล้วเนาะ
ผ่านแล้วผ่านแล้วเพิ่นว่าทับได้สองเดือนแล้วพี่น้องแสดงว่าผ่านแล้วว่าซั่นเนี่ยงามแม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อนี่ซื้อสองได้สามโลดเด้
สนเข้าไหม
<laughs> ซื้อ
นี่บ่น้องน้องมันบ่นะ
จ้ะลูกลูกลูกแม่นี่
ลูกลูกลูกว่าสั่นลูก ลูกแรกเนาะตัวนี้เนาะตัวที่สองในท้องเนาะ
จ้ะแม่มันน่ะเจ้าของเพิ่นว่าทับได้สองเดือนนี่แหละค่ะจักติดบ่ติดดอกเพิ่นว่าเพิ่นว่าทับก็ทับค่ะมันบ่ขึ้นก็แสดงว่ามันสิติด
ลูกแรก เออ เออ
แม่นเนาะคันบ่ขึ้นแสดงว่ามัน
แนว
แต่ว่างัว
เฮาก็ซื้อเข้ามาเนาะ
แม่นงัวหั้นสดใสดีอยู่เดะ
<laughs> เอองัวสดสด
ปีที่ดอกงัวมันมันมันย่างอ้วนเนาะ
สดใสดีอยู่พี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเด้อแม่เพิ่น
เบิ่ง
หอดอยู่ดอกเนาะ
เบิ่งช่วงหาง
หางหางขวด
จ้ะร้อยสี่สิบ
หางมันงามดีเด้
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ค่ะ
หางเกือบลากดินเลยพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งแข้ง
พ่อใหญ่น่ะมักงัวหัวหลุนนัดก่อนเลาซื้อสามหมื่นบ่ได้พอโคม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง อืม
เลามักงัวหัวหลุน
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้ค่ะต่อรองได้คุณโตเลยค่ะ
เออราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องแยกบ่
แยกค่ะ แม่ก็แยก แยกได้คุณโตค่ะ
แยกได้คู่โตจังโทรมาคุยกันเอาเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้ใดสนใจจังโทรมาคุยเอาน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อแยกได้เพียบนี่แม่ลูกนี่เพิ่นว่าแยกได้ว่าซั่นพี่น้องเอาขอเบอร์ติดต่อได้จ้า
หางหนาดี
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
ห้าสามสี่เก้า
ห้าสามสี่เก้าสนใจโทรเนี่ย
ไอ้ลูกสาวในหอยทางอำเภอบ้านม่วงค่ะ
โอ้สนใจโทรหาลูกสาวในหอยทั้งอำเภอบ้านม่วงเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาเพิ่นได้เลยจ้า อยากได้แม่กะ เอาอยากได้ลูกกะแยกให้ว่าสั่น อ้าวผู้ใดสนใจให้โทรหา
แต่เงาหาง
ลูกสาวในหอยได้เลยเด้อจ้า
งามอยู่
คักอยู่คักอยู่ พ่วงหางมันไหม
ยกก็ผมคนนี้
เออ เนี่ย มันแทงเข้าวันไหมมันหรือว่าเอาหนาวออกมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
<laughs> เบิ่งหนาวเนี่ยหนา
แต่ว่างามอยู่พี่น้องงามอยู่
หนาหนาล่อๆหนาสวยๆ
สาว สาวสาวดังฮักเด้ใส่เมา
หน้าสวยๆว่า
ใส่เมาแล้ว
โอ้เขาใส่เมาไว้
โอ้น่ะดังฮัก
เอ
ก็เลยอะไรส่วนเข้า
อ
น่าอายบ่
อันเดเดเดหน้าตาเพิ่น
งามอยู่แต่มีอันห้อยเมานะ
เออมันสิเดี๋ยวมันก็ลืบ พี่น้องแต่บ่เห็นเจ้าของ แต่ว่าเขาเจ้าซื้อขายกันแล้วสงสัยเวียดเอาบ่
ที่มันขายแล้ว
บ่อนไอ้ขอนแก่นมั้งค่ะ
ไทยเฮานี่บ่ ไทยขอนแก่นอ๋อ
ไป
งามงามพี่น้องอุ้ยคัดเขียวเนาะ
เด็ดปูๆแถว อย่าไปเด็ด แล้วกินเหรียญแล้ว
เออมันอ้วน เห็บก็อ้วนงัวก็อ้วน บ่เห็นเจ้าของพี่น้อง
เห็บมึงบอกว่า
เจ้าคนซื้อขายกันเท่าใดงามงาม
สิใหญ่
ตายงหวัดดีค่ะตายงได้อะไรมาคะ
เรียตัวแม่น่ะ
ฮะแม่ใด
นั่นแม่ยาวๆน่ะ
แม่ใหญ่ๆยาวๆน่ะ
เออ
เปิดเท่าใดล่ะ
สิบเก้าน่ะ
เปิดไว้สิบเก้า
เออ
ใหญ่ๆยาวๆบ่แม่นลูกมันบ่นี่
ก็ลูกมันล่ะ
เอาลูกมันขายแล้วบ่
ขายเหรอ
โอ้ขายแล้วลูกมันเหลือแต่แม่ว่าซั่นใหญ่ยาวดีพี่น้องเนี่ย เปิดเท่าใดล่ะตายง
สิบเก้ายังวะ
เปิดไว้สิบเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันว่าซั่นพี่น้องสูงบ่แม่นร้อยหกสิบพุ่นบ่เนี่ย
มา
ความสูง
ขายยังไงพ่อได้ขายอยู่
สูง
พ่อได้ขาย
สูงเด้อพี่น้องเด้อ
มันลงให้อยู่
มันทียายหัดบ่บ่กล้าย่างกลับไปย่านมันดีดสด <laughs> เบิ่งลูกโลดพี่น้องนี่ลูกลูกได้แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วเหลือแต่แม่มันว่าซั่น
เดี๋ยวกาแฟมากินไหมพ่อ เดี๋ยวกาแฟมากินไหม
เอาเบอร์ติดต่อให้แน่จ้า
เจ้าเห็นเจ้าของแล้วหรือบ่ ฮะ ได้หรือบ่
ขอเบอร์ด้วย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่สี่
สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่สนใจโทรหาหอยยุ่งได้เลยเด้อจ้า
ซื้อกาแฟมากิน อีกร้อย
โอ้ซาโลเลนี่บ่แม่นติ
เออกับหลาเรา
โอ้ซาโลสงสัยของหมอน้ำพี่น้อง
ซื้อง่าย
งามๆได้แต่ละตัวมีแต่ตัวงามๆ
ซื้ออีกร้อยมากินขวดนึงเลย
เดี๋ยวยาสิพาเลาะลงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดโคกเจริญเปิดทุกเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ เปิดเสาร์วันเสาร์แล้วก็วันอังคารอาทิตย์หนึ่งเปิดอยู่สองมื้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจสิมาซื้อมาขายก็เข้ามาเลยพี่น้อง มันเป็นตลาดเช้าเด้อจ้า
เอาบ่ขาย
เดี๋ยวยายหาสิพาเลาะลงไปทางใต้ เป็นตลาดเช้า มาให้มาแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้ออย่ามาสายมาสายบ่มีวัวมีควายให้เบิ่งเด้ เกษตรกรเขานี่อยู่เด้อพี่น้อง วันเสาร์ก็สิคึกคักแน่พี่น้อง บรรยากาศคึกคักดีเด้ <laughs> ของไผล่ะ โอ้ <laughs> มันตัวใหญ่คักเนาะ นี่ ป๊าด มาแล้วบ่พ่อ
โอ้ยพบปะนั่นน่ะได้งัวจอยมาก
<laughs> ว่า อ้าวพอรัดก็มาติ
บ่จ้าหนูมาผู้เดียว
บ่
จ้า
<laughs> ตัวบักใหญ่พี่น้องจักของไผ หาเจ้าของบ่พอพี่น้อง ไม่บ่ได้ถามราคาปัดฟังใหญ่คักกระดอกว้าของใหญ่สีดบ่เนาะอ้อของใหญ่ใหญ่ยุ่นบ่ <laughs> เดี๋ยวอย่าถามหาเลาะถามมึงราคางามๆของไผล่ะนี่ของเจ้าบ่ จักแล้ว <laughs> มันตัวใหญ่เห็นนะพี่น้อง อื้อหือตัวใดล่ะพ่อนี่
หก
สิบหกขายแล้วเรียบร้อย
ว้าวว้าว
บ่
ครับผม
โอ้ขายแล้วเรียบร้อยสิบหกเปอร์เซ็นต์พี่น้อง โอ้ย น้อยๆนี่บ่
ครับแม่น
เออของพ่อทมพี่น้องของพ่อทม สามพันห้าเปิดเปิดไว้บ่สามพันห้านี่
ครับผม
ต่อรองได้บ่
ตัวร่องได้จะน้อยๆตัวเงินลอยนะครับเพื่อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้นิดหน่อยต่อเงินลอยตัวแม่ได้พี่น้องสามพันห้าเปอร์เซ็นต์
แม่มันผมขายไปแล้วแต่ว่ามันก็หู้หู้ได้ยาย
อืมสามพันห้าราคาต่อรองได้อยู่พี่น้อง
แม่แม่แม่มันหลงผมแม่ผมขายแล้ว
ลูกมัน เหลือแต่ลูกเด้ออันนั้นบ่แม่นแม่เพิ่นเด้อพี่น้องบ่แม่นแม่เพิ่นเด้อ
ครับสามพันห้าสามพันห้าครับพี่น้อง
สามพันห้าราคาต่อรองได้
มันเศร้าแล้วครับมันห่างแล้ว
แม่นี่
อืมงาม
ขายแล้วครับเพิ่นเพิ่นห้องสิบแปดบ่แม่เพิ่น
ตัวตัวตัวนั้นแม่นของพ่อทุ่มบ่
ผมว่าผู้พวนตัว
โอ้ง้อพ่อง้อพ่อพ่วน
ครับเพิ่นห้องเพิ่นแปดเดี๋ยวผมถามให้
โอ้เพิ่นขายแล้วไว้บัดนี้
ยัง ยังแม่ยัง หมื่นแปดหมื่นอันนี้สามพันห้าได้พี่น้องเด้อเปิดราคาเปิดเด้อ
อันนี้สามพันห้าเปิดราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้จักน้อยๆต่อได้เงินร้อยแล้วครับผม
ราคาเปิด ต่อต่อรองได้ว่าซั่น <laughs> ต่อเอาไหมแม่เพิ่นให้ต่ออยู่นั่น
เอาไปเลี้ยงทีมใช้มูไว้ได้พี่น้อง
นั่นแล้ว
สงสารแล้วไปเลี้ยง
สงสารเอาไปเอาไปไว้รถแม่เอ้ย
วันนี้แม่เขาปล่อยเฮี้ยนบ่หนีไปซะหาจีน้ำเดือนบ้านอะไร
นี่
บ่นางอันนี้แล้วท้อง
นี่ ดูเพื่อนแม่สาวเลยเหรอ
อันเหลือตัวเดียวบ่พ่อทม
พี่แม่พี่
ใส่
อันนี้แม่ลูกพี่น้อง
นี่แม่ลูกนี่พี่น้องของพ่อทมยัง
หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับผมหมื่นเก้าพันสองหมื่นได้พี่น้องเด้อ
หมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันพี่น้องนี่
ครับผมราคาเปิด
ราคาเปิด
ต่อได้
ต่อรองได้
ครับผม
แม่เพิ่นสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยสี่สิบบวกอยู่ครับผมแมน
ร้อยสี่สิบบวกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลูกตัวแม่
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องสีสวย ออกสีแดงอยู่พี่น้องลูกเพิ่น
อันนี้แปดพันห้าร้อย
ลูกตัวแม่ อันนี้แปดพันห้าร้อย
ผมมีหมื่น
บ่หอดหมื่นพี่น้อง
ครับผมแปดพันห้าเอาพี่น้องไปครับ
แปด พันห้าห้าร้อย
ครับผม
บ่หอดหมื่นเด้อพี่น้องเด้อราคาเด้อ
แมนแปดพันห้า
ต่อได้บ่พ่อทม
ขาดตัวอะไรจะหน่อยต่อเงินร้อยครับผม
ต่อรองได้นิดหน่อยคือกันเด้อพี่น้องเด้อต่อหลักร้อยว่าซั่น
ครับผมต่ออะไรเงินร้อย ต่อหลักร้อย เบอร์โทรติดต่อครับผมศูนย์แปดแปด
ศูนย์
ห้าสามสี่ศูนย์ศูนย์สี่หกครับ
อ้าวสนใจโทรหาพ่อทมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมครับผมพี่น้องทางบ้านจะขายงัวก็โทรบอกกันได้พี่น้องเด้องัวเลี้ยงงัวงามก็โทรบอกนะ แม่ลูกแม่ยามแม่มันมันละบอกได้ครับไปติดตามไปไปซื้อซอย
อืม
พี่น้องมากก็มีรถมาแจมาขายเนาะครับจะขายแต่ว่ามีรถแจมากอะโทรบอกให้โทรไปเบิ่งให้แล้วครับผม ครับสวัสดีครับแม่หัดครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอ้าวพี่น้องแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ว่า
แม่สาว
แม่สาวงามงามพี่
ซื้อๆแล้วบอก
คอยซื้อ
ซื้อแล้วว่าสั่น
ฮะ
เอาพ่อเปิดเท่าใดบัดนี้
เปิดไปสองหมื่น
เปิดไว้สองหมื่นนะ
ปล่อยว่าสิบแปดหาร้อยเมื่อเกิน
อ่า
เออเอาพ่อเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้นิดหน่อยบ่พ่อ
อ่า
อ้าวต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งทางถ่ายพี่น้องเบิ่งทางถ่าย ถ่ายใหญ่งามเด้อพี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบเด้
ร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำกันกับยายหักเลยความสูง
เอาเบอร์โทร
อ่าเบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
แปดแปดห้าสามเจ็ด
แปดแปดห้าสามเจ็ดสนใจโทรหาพ่อ
อ่าป๋าสุขศรีวิไล
สนใจโทรหาปลาสุขศรีวิไลวสันพี่น้องสนใจโทรหาพ่อ เพิ่นได้เลยได้อจ้านี่โอ้ยงามๆเด้พี่น้อง
ป๋าสุขศรีวิไล
สนใจโทรหาตาสุขได้เลยเนาะ ผู้ใดสนใจต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อราคานี่เปิดไว้สองหมื่นเนาะพ่อเนาะ เออเปิดไว้สองหมื่นราคาต่อรองได้พี่น้องสูงร้อยห้าสิบพุ่นได้อพี่น้อง สนใจโทรหาปลาสุกได้เลยจ้า งามเด้อพี่น้อง ว่าเลี้ยงข้าวหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อว่าเลี้ยงข้าวหลายอยู่เด้ออยู่ตลาดโคกเจริญ นี่ผู้ใดต้องการหางัวเลี้ยงมาโลดเด้อพี่น้องเด้อตลาดโคกเจริญ เปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวัน วันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ คักเนาะตัวนี้ก็ได้เท่าใดล่ะนี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์พี่น้องมึงดูตัวแบบนี้ หกพันห้าบ่ <laughs> บ้าเมื่อหัวขาลอย เฮ้ยผู้จูงเสียวบ่คือหาลอย <laughs> ป้างามงามพี่น้องงามงามงาม
สองขาร้อย
อืม บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง กาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้อ เปิดทุกเสาร์วันเสาร์ กับวันอังคารพี่น้องสองมื้อสำหรับเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ
โตนี่
เอาให้ได้หกพัน
บักกบมึงได้ขายบ่หัวนี่ กูจะเอาออกให้ คว้ากำการนี่มาเห็นนะ
<laughs> แม่สวัสดี สวัสดีค่ะ
ต้ อยนี่เนี่ยขายอยู่นี่เหรอวะเนี่ย อีหลีมันขายอยู่นี่ยางน้ำกวนซืนขึ้นมาพ่อว่ารถบักฮานี่ก็เลย
เป็นการมันมันก็อยู่พันหนึ่งคือเราอะนะ
สงสัยของพ่อทินพี่น้องเดี๋ยวเรารับโทรศัพท์อยู่เดี๋ยวยายหัดสิ ถามราคาปั่นฟังเนาะพี่น้องเนาะ อ้าคืองามแท้พี่น้องนางนาดีเด้ นี่
ตกอยู่สามสิบสาม
นางนาดี
ผมสิบวกค่าน้ำมันไปพันหนึ่งอ่ะนะ
งามงาม ตัวแม่ทั้งคู่ด้วยพี่น้อง
เนาะเนาะเนาะ
นี่ เดี๋ยวยายหัด เดี๋ยวยายหัดจะสิถามราคาปั่นฟังพี่น้อง
ไม่ก็ละเนาะย่อมไหล
เดี๋ยวยายหาสิถามราคาปั่นฟังพี่ใหญ่ทินแล้วแล้วทุลาแล้วงามอีหลี
มันงามอะไรอยู่ในลูกโอ้งามอยู่ดิเนาะ
งามได้บ่อนดิเบิ่งดู
งามอยู่ดิ อยู่ในลูกงาม
อยู่กล่องตะมนแห้งงาม <laughs> เออ
นี่
เออ
ถ้าทายไปแล้วต้องว่าเขาโทรมาเขาเห็นแล้ว
นี่ อืม นี่บอกเขาเห็นแล้วเป็นบ่
เห็นแล้วเดี๋ยวมาเอาโทรหากันนี่นี่
แม่นวะ
ฮะ
โอ้ยป๊อบ
ตัวไหน มันตัวละสิบหกห้าร้อย
เอาพอเปิดเท่าใดบัด
เปิดไว้
ตัวละ
สามสิบหกสามสิบห้า
สาม ตัวสองตัวนี่
ลองดู
สองตัวเปิดไว้สามสิบห้าพี่น้องงามดิ มึง
ห้ามกูตัวนี่
งามหนังมันหนาดีพี่น้องยายหันมักอยู่ โอ้ทายทั้งนั้นเดี๋ยวสองโอ้ทายทั้งนี้แห้งคักบาน เดี๋ยว
ทายทายทายทั้งมันแดด
โอ้ แดด งามงามเด้พี่น้องเบิ่งเงาหางเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อสมส่วน
ทั้งเออทั้งมันแดด
งาม
ทั้ง
ป้าคักคักพี่น้อง ราคาต่อรองได้บ่พ่อ
ไหนอยู่ตั้งหน่อย
ราคาต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถ้าแยกถือตัวเท่าไหร่นี่
ว่าก็สิตัวบ่ตัวละเจ็ดพันกว่าผมบ่
บ่หมื่น
สิบเจ็ดกว่าตัวกันสามสิบห้าเนาะ
หมื่นหมื่นหมื่นเจ็ดห้าร้อยเนาะ
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ราคาบ่ได้ต่อรอง
แต่ว่าก็ บ่ทันได้ต่อรองได้พี่น้องนี่ราคาห้องไว้ ตัวละหนึ่งหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อตัวละเด้
ราคาบ่ได้ต่อรอง
ราคาบ่ทันได้ต่อรองเพราะว่าใหญ่ที่มาให้ต่อรองได้อยู่ซั่นนี่งามงามพี่น้อง <laughs> สวยสวยพ่อขอเบอร์ติดต่อบัตร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าห้าสนใจโทรหาพ่อทินเด้อพี่น้องเด้อ งามงามพี่น้องงาม คักอยู่
ใช่ไป
ซื้อไปเป็นคู่รถผู้ใดสิซื้อก็ได้สวยสวย มันเบิดแล้วบ่เจ้า ขายแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้ว
โอ้ยขายแล้วว่าสัตว์พี่น้องตะวน ของตะวน ยังยังอีเล่ใหญ่นี่บ่ โอ้ยอีเล่นี่ว่าซั่นยังอีเล่นี่พี่น้อง ยังซาโลเลของของหอยวนยังซาโลเล
ตัวนี้เดี๋ยว สิบหกขาลอยเด้อ
สิบหกขาลอยว่าซั่นพี่น้อง
ว่าบักไง มันแม่ลูกมันอยู่พูนเขาจะเอาลูก
นี่พี่น้อง โอ้เขา เป็นแยกเขาแยกลูกไปแล้วเป็นบ่ สิบหกขาลอยพี่น้องนี่ซาโลเลตัวบักใหญ่เป็นเป็นงัวแยกลูกเด้อพี่น้องเด้อ เขาเอาลูกไปแล้วว่าซั่นแล้วว่าเหลือแต่แม่ สิบหกขาลอยราคา คือสิต่อรองได้อยู่ดอกของหอยวนพี่น้อง แล้วจูงงัวไปส่งอยู่เดี๋ยว แล้วกลับมาเขาจะขอเบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ดาตัวนี้แหละครับ
อ่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หกสี่สาม
หกสี่สาม
ห้าแปดแปดเจ็ด
ห้าแปดแปดเจ็ดสนใจโทรหาหอยวนได้เลยจ้านี่ ยัง เบิดละมาห้อยน้อยของเจ้า
ยังครับ
ใส่ล่ะ
นี่ยังสามตัว
ยังสามตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ
สิบสี่ห้าร้อยครับ
สิบสี่ห้าร้อยเนาะ นี่เปิดไว้หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยพี่น้องเป็นตัวผู้เด้อ ตัวผู้
แม่ลูก
อันนี้แม่ลูก
แม่ลูกแม่ท้อง
แม่ลูก ท้องพ่อบ่
แม่ครับ
เออซื้อสองได้สามเพิ่นได้อพี่น้องนี่ซื้อสองได้สามเด้อ
ห้าเดือนแล้วครับ
แม่ลูกลูกโตแม่ท้องได้ห้าเดือนแล้ว ท้องได้ห้าเดือนเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกแรก
เป็นแม่ลูกแรก ลูกแรกเพิ่นนี่เป็นตัวแม่พร้อม แต่ในท้องโมโหว่าสิแม่หึผู้ <laughs> แต่ว่าได้ห้าเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามพี่น้องราคาบัดนี้
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
สองหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้บ่จ้า
ได้ครับ
ราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อสองหมื่นเจ็ดพันราคาเพิ่นห้องไว้พี่น้อง อืมมองได้กันก็ต่อเอา เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
เก้าสามสองแปด
เก้าสามสองแปดสนใจโทรหาหอยหน่อยได้เลยเด้อจ้า คักเด้อพี่น้องเอ้ยตัวนี้บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นครับ
อืมเอาสนใจโทรหาหอยหน่อยได้เลยเด้อจ้าบ้า
ตกบ่ว่าเนาะ
โอ้ให้ว่าจังสั่นมาแม่
ว่าได้ไหม
เออสองตัวแม่ของเจ้าบ่น่ะ
ลองดู
โอ้ของพุ่นเนาะแม่นแม่นแม่นซุ่มใดสันนี่แม่นซุ่มนี่บ่
แม่นแม่ลูกแม่ลูก
โอ้แม่ลูกแดงๆนี่บ่
แม่นแม่
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้อง
ตัวแม่แม่กับตัวแม่เนี่ย
แม่กับตัวแม่แม่นบ่ แม่กับตัวแม่ว่าซั่นพี่น้อง
ตัวมาขาย
เปิดเท่าไหร่คะนี่
ตัวเก้าเลย
เปิดไปสองหมื่นต่อรองได้บ่อยู่บ่จ้า
ได้ได้ได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเปิดไปสองหมื่นว่าซั่น
แม่นรอบได้
อืม ลดได้แยกบ่คะนี่
แยกก็แยก
แยกก็แยกแต่ลูกเท่าไหร่คะ
ลูกกับตัวละสองพันสิบสอง
แต่ลูกนี่เปิดไว้หนึ่งหมื่นสองพันพี่น้องแต่ลูกเด้ ให้ให้เพิ่นต่อบ่คันแยกนี่
ต่อก็ได้
ต่อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ลูกงามอยู่เด้พี่น้อง
ไป
ลูก เค เอฟ ว่าซั่น
ลูกสมเทียม
โอ้เขาสมเทียม
แม่น
มาลูกมา นี่พี่น้อง
ไป
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
สามสามหนึ่งแปด
สามสามหนึ่งแปดสนใจโทรหา
ห้อยยศคำตะกร้าครับ
ห้อยยศคำตะกาเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาในหอยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นน่ะจะติดมาให้
ค่ะ
นั่นน่ะจะติดมาฝากกันได้ขาย
ค่ะได้ขายเนาะ
แมน
ฮะสนใจโทรหาในหอยเลยเด้อจ้าฟาดพี่น้องมาใหญ่แต่ทั้งใหญ่ทั้งยาวบาดนี่
ปันกันตัวละสี่หมื่น
ของไผล่ะของใหญ่เจี๊ยบติ
บ่แมนของเขียวซอยเขียว
ตะเขียวเจ้าเปิดเท่าไรแล้วนี่
มันอ้วน
เจ้าเปิดเท่าไรแล้วนี่
มันอ้วนมันสิเบิ่งเป็น
พวกนี้สี่หมื่นห้านี่
แม่ลูกบ่
แม่น
แม่ลูกว่าสั่นพี่น้อง
แต่แม่นั่งกันเศร้าหา
เออสี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าแม่ลูกป้าดมาสูงเลย สูงท่วมหัวยายหัด นี่พี่น้อง
เป็นสลาลี
เดี๋ยวบ่แค่ไก่บ่ใหญ่เด้งวดเรื่องไก่ยังใหญ่แฮง
อืม
เป็นสลาลีแล้วว้ายก็เลยบึบปับแล้ว
เป็นแม่ลูกพี่น้องแม่ลูกลูกโตแม่ บัดนี้แม่สาว แม่สาวเท่าใดก็
สาวเศร้าหา
แม่แม่สาวนี่สาวหาว่าสันพี่น้องสองหมื่นห้าพันนี่พี่น้อง แต่แม่สาวนี่ สองหมื่นห้าพันงามได้พี่น้อง ของหอยเขียว
นี่ละงามเบิดทั้งนี้ละ
แต่ว่าฟังนี่สิเป็นแม่ลูก แม่ลูกป้าดตัวบักใหญ่
เจ้าให้มาโลด พัดโอ้ก็ได้ดอกนี่จะนั่งอยู่น้ำกัด
ราคาต่อรองได้เนาะจ้ะ
ก็ตั้งให้ หลายก็เจ้าหลายเติบ
บ่ยายเขียว
เว้าน้ำเพิ่นเจ้ากันเพิ่นลงคลิปอยู่
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้ะ
ราคา
ต่อรองในนิดๆครับ
ต่อรองได้นิดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองหลายบ่ได้แยกก็แยก
แยกบ่ แยกแยกนี่แต่ลูกสาวคนนี้เท่าไหร่คะ
แล้วลูกสาวนี่เศร้าหนึ่ง
แต่ลูกลูกสาวนี่สองหมื่นพี่น้องแต่ลูกสาวนี่สองหมื่น
แม่น สาวใหญ่นั่นเศร้าหา แม่นี่ก็เศร้าหา
โอ้แม่นี่ก็เศร้าหา
แต่พุทธเจ้าบ่ต้องถามเขามาถามข่อยนี่
โอ้เป็นคอกเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
เก้าแปดศูนย์หก
เก้าแปดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หก
ขายเท่าใดไง
ศูนย์หก
ห้อยเขียวครับ
สนใจโทรหาหอยเขียวเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เจ้าบาทพ่อลุง
สวัสดีค่ะ ใส่หลักของห้ามือนี่
บ่แม่นจะโตขาวครับ
บ่แม่นแต่ตัวใหญ่น่ะเนาะน้อยนี่แม่นเบิดนี่พี่น้องนี่
งัวกี่งัวกี่ปอครับ
งัวกี่งัวกี่ปอพี่น้องเท่าไร
งัวไทย
เท่าไรล่ะนี่
หกพันห้าร้อยครับ
หกพันห้าร้อย
ครับ
หกพันห้าร้อยก็สั่นพี่น้องต่อได้บ่นี่
ตัวได้จักหน้อยครับ
ต่อได้นิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อโตไล่เด้บัดนี้
ตัวไล่ห้องหาพันสามครับ
โตไล่นั่นห้องหาพันสามนอนแล้วพี่น้องมันเมื่อยยืน เออราคาพอฟังเด้อพี่น้องเด้อ
แม่แม่มาลงให้น้ำ
เอาแม่จ้า
หกสิบห้าร้อยครับ
ตัวนี้หกพันห้าร้อย
ครับกดเถอะครับรอรอ
บักเถิกเด้อพี่น้องเด้อบักเถิกนี่ แต่ว่าตัวไล่นั่นตัวแม่เนาะ
ครับ
นี่ก็แม่พี่น้องนี่
ตัวเถิกมี
ของหอยเตย
มีตัวนี่ครับตัวนั่นครับตัวเถิก
โอ้น้องนั่นแม่เบิดเนาะ
คู่นี้ว่าเจ็ดพันเก้าครับ
นี่ตัวนี้ คู่นี่
สองสาว
สองสาวเจ็ดพันเก้าพี่น้อง
คู่นั่นหกพันห้า
คู่นั่นหกพันห้าว่าซั่นเออของหอยเตยคักเด้อพี่น้องพูดอ่ะ
ใช่รถ
เนี่ย
นี่ตัวผู้นั่นตัวแม่ครับ
นี่ตัวผู้นั่นตัวแม่พี่น้อง
นั่นแม่นางว่าสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องมึงเด้อคักเด้อมีงัวหน่อยผู้ใดสนใจงัวตัวน้อยๆอยากเอาไปใส่คอกใส่หยังไว้ก็โทรหาหอยเตยเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงกฐินครับช่วงกฐิน
ตัวแม่ อืมคักคัก เนี่ยแม่แม่แม่นางนี่เท่าไหร่ก็
สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อย
ครับ
นี่แม่นางนี่สิบเจ็ดห้าร้อยว่าซั่นพี่น้อง
ไงสูงดีครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบพี่น้องความสูงเพิ่น ของหอยเตย
เลี้ยงก็ดีเนื้อก็ได้ครับ
อืม คักคักอยากได้หน่อยก็มีให้เลือกพี่น้องอยาก
เจ็ดพันห้าพ่อ
ได้แม่สาวก็ โทรหาหอยเตยขอเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าแปด
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดสนใจ
บ่ไก่ทรงฟรีเบิร์ดครับ
สนใจโทรหาหอยเตยถ้าบ่ไก่นี่ส่งฟรีพี่น้อง
ครับ
ถ้าบ่ไก่เด้
ราคากับต่อรองได้สุดโตแต่ว่าต่อได้บ่หลายปานใด เพราะว่ามันก็ห้องบ่หลาย
<laughs> อ้าวสนใจโทรหาหอยเตยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ก็น้อยคือกันพี่น้องบัดนี้ถ้ามีเทั้งตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้สิประมาณสองตัวแม่ก็สองพี่น้อง เปิดจังไดเนาะจ้าบัดนี้
ตัวนี้ลงคะแนนตัวนี้เจ็ดพันสอง
ตัวนี้เจ็ดพันสอง
สองตัวนี้เจ็ดสิบห้า
ตัวเดียวตัวเดียวนี่เจ็ดเจ็ดพันสองร้อยนี่พี่น้อง
ตัวเดียว จ้า อ่าแล้วสองตัวนี่เจ็ดสิบห้า
สองตัว ตัวผู้นี่นะ
จ้า
ผู้ผู้กับแม่นี่แม่นบ่
กับแม่เจ็ดสิบห้า
ผู้กับแม่นี่เจ็ดสิบห้าพี่น้องเจ็ด
เจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าสองตัวบ่เจ็ดพันห้า
จ้าสองตัวตัวละเจ็ดพันห้า
ตัวละตัวละได้พี่น้องตัวละ
เดียวตัวละค่ะ ตัวนั้นหกพันห้า
ตัวนี้หกพันห้าบัดนี้ตัวผู้นี่พี่น้อง เนี่ย ตัวนี้เจ็ด
ไปส่งเพิ่นแล้ว
เจ็ดพันห้า ตัวแม่นี่แม่พี่น้องแม่หน่อยนี่เจ็ดพันห้า อืมตัวผู้นี่ก็เจ็ดพันห้า อ่าขอเบอร์ติดต่อค่ะ
ศูนย์เก้าสามค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่ง
แปดเจ็ดศูนย์สี่
แปดเจ็ดศูนย์สี่สนใจโทรหา
ค่ะ โทรหาหอยปุ้ยค่ะ
ห้อยปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อนี่คนสวยๆนี่พี่น้อง
ร้านก๋วยเตี๋ยวดงพระเจ้าเด้อใครอยากก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็ไปดงพระเจ้า
นั่นเด้เออ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมพี่น้องผู้ใดอยากก๋วยเตี๋ยวแซ่บให้ไปดงพระเจ้าว่าสันพี่น้องสนใจโทรหาหอยปุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวงามๆเลยพี่น้องมีแต่ตุกคักๆ <laughs> เออ